สวัสดีครับ ผมชื่อนายครับ วันนี้เราจะมาดูรีวิวที่ดิน นะครับ เก็บรูปหนูนาไว้วันเปิดจองมีค่าอย่าทิ้ง เปิดขายที่ดินเงินผ่อนคลอง10อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ครับ ใกล้แหล่งชุมชนอยู่ในเขตเทศบาลมีความเจริญ เหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ สนใจกดเข้าร่วมกลุ่มเพื่ออัปเดตผังและราคากลุ่มที่ดินสวย789 นะครับ เนื้อที่ 62.5 ถึง 157 ตารางวา แปลงเล็กขนาดที่ดินหน้ากว้าง 12 เมตร ยาว 21 เมตร ราคาเริ่มต้นตารางวาละ 12,000 บาทครับ เราอยากให้ทุกคนมีที่ดินเป็นของตัวเองเพื่อทุกท่านได้มีที่อยู่อาศัยนะครับ ในโครงการระบบสาธารณูปโภคพร้อม ครบ น้ำประปา ไฟฟ้า ท่อระบายน้ำ ถนนคอนกรีตเข้าออกกว้าง 12 เมตรนะครับ ใกล้แหล่งชุมชน สถานที่ใกล้เคียง ตลาดเจริญกัน โรงพยาบาลหนองเสือ โรงเรียนหนองเสือ วิทยาคม สถานีตำรวจหนองเสือ เทศบาลหนองเสือครับ ที่ว่าการ 5 กิโลเมตร การไฟฟ้าหนองเสือห่างเพียง 1.2 กิโลเมตร ตลาดเจริญกันห่างเพียง 4 กิโลเมตร เซเว่นโลตัสเอ็กเพรสห่างเพียง 3.6 เมตรครับ พิกัด ตั้งอยู่ ถนนเลียบคลอง10ฝั่งตะวันออกเข้าจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามา 5.5 กิโลเมตรก่อนถึงการไฟฟ้าหนองเสือ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับ เงื่อนไขการขายสดผ่อนได้ทุกเงื่อนไขนะครับ โปรโมชั่นวันเปิดจองดาวเพียง 30,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดโฉนดพร้อมโอน ซื้อเงินผ่อนผ่อนนานถึง 3 ปีกับทางโครงการโดยตรง หากลูกค้าต้องการซื้อบ้าน ซื้อสร้างบ้าน ไปก่อนแล้วไปยื่นกู้กับธนาคารผ่อนได้นาน 20-30 ปี แล้วแต่บุคคลนะครับ กำหนดการ ที่วันที่ 25 4 ถึง 25 มิถุนายน 2564 ครับ เปิดจอง มิถุนายน 2564 นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหนูนา 0982424624 นะครับ ใครเจอหนูนาคนนั้นโชคดีครับ นี่คือแผนที่ของเราครับ วันนี้ลาประกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ